สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคุณปู่ซามูไร ทั้งคู่เลยครับนะ ถือว่าหาดูยากครับ นี่เป็นรถยุคแปดสิบ หรืออาจจะเป็นเจ็ดสิบ กำเนิดเกิดที่ แดนปลาดิบหรือว่าแดนอาทิตย์อุทัยหรือว่าแดนซามูไรทั้งคู่ครับหรือว่าแดนซูโม่ kobelco ยูตานิ kobelco sk สองร้อยขีดหนึ่งหรือว่า Mark Three พี่น้อง เจอกับพี่โคครับคุณปู่โคพี่น้อง Komatsu PC สองร้อยขีดสามครับ เออ คู่ปรับมหาบลัยครับ ถือว่าหาชมยากนะ แพ็คคู่นี่ เบียดเบียดร้อยปีครับ แน่ เครื่องยนต์นี่ไดเรกทั้งคู่ครับ kobelco sk สองร้อยขีดหนึ่งหรือว่า Mark Three ใช้มิตซูบิชิครับ หก ดี สามหนึ่ง <laughs> ส่วนพี่โคใช้ Komatsu ครับนะ หกสูบ direct เอ๊ะรหัสอะไรนะ นี่ เค สาม วี อะสำหรับ Mark Three โอ้ จะเห็นว่า boom arm นี่ Mark Three มีปะนะครับ แต่พี่โคไม่มีปะ เออหลอกคลองนิ่มๆมานะ จัดระเบียบครับ ลอกคลองหรือว่าคลองตื้นเขิน ให้น้ำระบายได้ดีครับ อ่า เครื่องยนต์อาจจะมีควันนะครับ เพราะว่ารถอายุเยอะแล้ว แต่ฝาหม้อน้ำไม่มีเปิดนะครับ อ๋อ ร่วมด้วยช่วยกัน ถือว่าหาดูยาก <laughs> ยังรออยู่ครับสำหรับคุณปูแพ็คคู่เนี่ย เป็น Komatsu PC สองร้อยขีดสามกับ Mark Three ก็ขีดสามกันแต่คนละค่ายพี่น้อง เออ สุดยอดครับ แอร์เย็นทุกคันครับ นะ ดูความเร็วของ Mark Three ครับ ถึงแม้จะอายุเยอะ แต่พี่โคก็ไม่ธรรมดาครับนะ สุดจัดไปเลย ช่วงล่างเต็มพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกก็ช่วงล่างจะเต็มหน่อย ดินเหนียวเกาะเยอะ ว่าซานเพิ่นว่านะ เฟรมนี่ยังรอทั้งคู่ครับนะ หมายถึงว่าโซ่นี่ คือดูแลดีครับนะดูแลดีถึงแม้จะรถอายุเยอะจริง แต่ช่วงล่างนี่เต็มโซ่บูท หรือว่าจะเป็น roller carrier ครับเปรี้ย เครื่องยนต์ก็ธรรมดาครับนะ อาจจะมีโหลดหรือว่ามีควันหน่อย ก็ แต่ว่ายังมีความเร็วยังทำงานได้ปกติครับ อายุอานามเนี่ยโอ้ ไม่ต้องพูดถึง รุ่นสามเนี่ยก็รุ่นสามทั้งคู่ครับ สองค่าย เออ มาร์คทรีกัน ล่ำเอาล่ำเอากันครับ วัยรุ่นครับวัยรุ่นครับ นะ คุณปูโคเนี่ย เปลือยเอาเลยครับนะ เครื่องยนต์หกสูบหกสูบเทอร์โบไดเรกทั้งคู่ครับนะ ไบเทคนั้น มีหกสิบกับ โอ้หกสิบทั้งคู่ครับนะ roller เจ็ด carrier สองอ่ะ ยังมีความขลังอยู่ในตัวครับ ใครก็ฉุดเขาไม่อยู่โดยเฉพาะคนขับ คนขับนี่แรงกว่ารถครับ สายดีดอยู่แล้ว เอา โอ้คอยดินมาโปะนะ เค สาม วี นะครับคาวาซากิ เค สาม วี หนึ่งหกสอง สำหรับ Mark ทรี รถขุดขนาดเอ้เบียดเบียดยี่สิบเอ็ดตันเหมือนกันล่ะครับนะแพ็คคู่เนี่ย ถือว่าหาชมยากครับรถขุดรุ่นเก่า บอกเลยว่ามี สี่สิบปีนะพี่น้อง สี่สิบปีอัพยังแจ๋วครับนะโอ้ แพ็คคู่ก็เป็นร้อยนะ เออ แต่รวมคนขับก็ร้อยกว่าปีแล้วครับ อ่ะ บ่ยอมไผครับบ่ยอมไผ ดูพี่โคเราเนี่ยเอ๊ะจะว่าพี่โคไม่ได้ ปูโคครับ ช่วงหน้าฝนก็จะ ดินอ่อนหน่อย ปุงกีห้าฟันครับปุงกีไม่ใหญ่ อยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ลูกบาศก์เมตรครับ อ้าวโซเลกันก่อน โอ้จะเข้ามาด้วย <laughs> ทีมงานสายแข็งครับ สายแข็งแห่งพระพลาชัย จะมี มีมาร์คซีสองร้อยครับแล้วก็ พีโค สองร้อยขีดสามแล้วก็มี ซานี่ครับนะเดี๋ยวพาไปดู อ๋อ ถึงจะรถเก่าแต่ว่า ซ่อมถึง ซ่อมอยู่หมัดก็ ใช้ได้ครับ อ่าโคมัสึสองร้อยขีดสามนี่ control ยาวครับนะ control ยาว ไฟฟ้าไม่มีทั้งคู่นะพี่น้องเอา Mark Three ก็ตัดออกไปแล้วนะครับ แต่เครื่องเป็นเครื่อง direct นะครับเครื่อง direct ก็กินง่ายอยู่ง่ายครับ พี่โคใช้ปั๊มโคมัสึครับนะ kobelco ใช้ อ่า คาวาซากิ เค สาม วี ครับ นะรวมด้วยช่วยกัน คอยอย่างเดียว งานลอกคลองครับนะ เพื่อระบายน้ำช่วงนี้ฝนตกเยอะน้ำท่วมได้ครับนะ โอ้ เอ้ยไม่ค่อยมีปลาครับนะ จริง จะเหมือนจะปลายฝนต้นหนาวแล้วช่วงนี้ รวมด้วยช่วยกันครับ คุณปูแพ็คคู่ คุณปูซามูไรครับ อดีตเคยหล่อเคยดังเคยแรง ในยุค แปดสิบ เจ็ดสิบ นะครับนะ ไม่ปัจจุบันก็ยังเตะปิ๊บดังอยู่ นี่ Mark Mark Three น้องมี Mark Two ด้วยครับนะ Mark One Mark Two Mark Three Mark Five Mark Six Mark Eight แล้วก็ Mark Ten นะครับปัจจุบัน รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามจนถึงรุ่น สิบแล้วครับปัจจุบันอันนี้รุ่นสามนะ โคมัสึก็ รุ่นหนึ่งสองสามนะครับ ปัจจุบันเป็นรุ่นสิบเหมือนกัน เอ็ม ศูนย์ รุ่นสิบ แต่ว่าจะมีรุ่น อ่าสิบห้า เอช ที ครับนะสมัยก่อน สิบห้า เอช ที สิบสอง เอช ที สำหรับโคมัสึ อ่าโคมัสึกับบูไซรัสนะครับ หุ้นส่วนระหว่างญี่ปุ่นกับ มากันนะครับ ปัจจุบันก็ Komatsu นี่ร้อยกว่าปีครับนะก็ก็ก็สร้างเครื่องจักรมา น่าน่าจะประมาณร้อย ร้อยสามร้อยสี่ปีครับนะประมาณนี้ครับ อ๋อ เครื่องเดิมปั๊มเดิมทั้งคู่ครับ คือเสียงเขานิ่มนะ แต่ว่าเพียงแต่มีควันครับนะ แค่นั้นเอง สำหรับ Mark ทรี ส่วนพี่โคอยู่ฝั่งนู้นครับ บางท่านก็เกิดไม่ทันนะรุ่นนี้ จัดว่าเป็นรุ่นปู่อีกรุ่นหนึ่งครับ แต่ถ้า Mark One ก็ต้องเรียกคุณทวดแล้วครับนะ โอ้ ความคล่องตัวก็โอเคครับนะ มีความคล่องตัวสูงเหมือนกัน ความเร็วก็ยังมีอยู่ครับนะ ถือว่าหาชมยากเอามาให้พี่น้องได้ดูกัน รวมกันก็เบียดเบียดร้อยปีครับแพ็คคู่ สี kobelco ยูตานินี่ เหลืองดอกคูณนะพี่น้อง <laughs> โอ้ถือว่า คู่ปรับมหาปลัยครับ คุณปู่ยังมีลมหายใจอยู่ เอา เวลาหมดหมดเวลาพี่น้องเปิดกรุรถเก่า ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ